สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ฮอดมื้อเขานัดแล้วครับผม ไปเอาใบขับขี่ นี่พี่น้อง ไปใบขับขี่มากับหมายไส้ ได้แล้ว มื้อนี้วันที่สิบเก้าวันศุกร์ ตรงกับวันลอยกระทงพอดีพี่น้อง หมอจอเลย <laughs> สิไปใบขับขี่ เฮ็ดใบขับขี่แล้วแล้ว ตอนนี้ก็สิ นี่หายไส้ สิไปฮับเพิ่นบัดนี้ ฮับเพิ่นแล้วก็เขานัดสิบโมงครึ่ง แล้วขั้นตอนไหน ก็เป็นพี่ๆบอกพี่บอกน้องได้ก็สิบอกเนาะ นี่ข่อยก็เป็นคนลาวเด้อ ได้แล้ว ใบขับขี่ได้แล้ว คันผู้ใดเป็นคนลาวคือกันสนใจเฮ็ดใบขับขี่บ่ต้องย้านเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปการเฮ็ดใบขับขี่จังไดเดี๋ยวข่อยสิบอกใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้ข่อยสิ ไปรับอ้ายก่อน เขานัดนี่เอ่อเก้าโมงครึ่งเลยพี่น้องเขานัดสิบโมงครึ่งให้ไปเอา เก็บก่อนนะพี่น้องเด้อ โทรบอกอ้ายแล้วโทรบอกอ้ายชายแล้ว เพิ่นออกออกมาถ่าเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจพี่น้องเอ้ย รีบเฮ็ดเฮ็ดบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายพี่น้อง ไป ตามไปมา ไปหาบ่ง่ายก่อนไป ลืมแมท ไปพี่น้องทำมา
ถ้าฉันไม่ลืมตาขึ้นมา ก็ไม่ต้องรับรู้อะไร ไม่คิดอะไรซ้ำๆไม่เกิดคำถามมากมาย
ไอ้จะฮอดหมองอ้ายอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม มันเป็นแค่เพียงความฝันใช่ไหม แล้วทำไมน้ำตายังไหล ทำไมน้ำตายังไหล ฉันได้แต่ หยิกแขนตัวเองเพื่อบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องจริง ฉันไม่มีเธอ แล้วจริงๆแม้ฉันอยาก จะย้อนเวลา
สวัสดีกองเนี่ย
แค่อยากจะขอให้เธออยู่
อ่ามาฮอดได้ละ
แต่มันก็เป็นไป
ตอนนี้กำลังจะไปเอาใบขับขี่พี่น้อง
ไม่ได้
ไป ไปนำกันเลยเพื่อเป็นการเสียเวลา
ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียว ใช่ไหม ไม่นานก็รู้จะผ่านมันไปยังไง ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียว ให้ได้ วิชาบังคับที่ใจของฉันต้องทำความเข้าใจ ฉันว่าฉันก็ดีกับเธอ และคิดว่าเธอก็ดีกับฉัน ถึงจะรักกันมากแค่ไหน ไม่อาจจะไปด้วยกัน ฉันได้แต่ หยิกแขนตัวเองเพื่อบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องจริง ฉันไม่มีเธอ แล้วจริงๆแม้ฉันอยาก จะย้อนเวลาแค่อยากจะขอให้เธออยู่ แต่มันก็เป็นไป ไม่ได้ ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียว ใช่ไหม ไม่นานก็รู้จะผ่านมันไปยังไง ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียว ให้ได้ วิชาบังคับที่ใจของฉันต้องทำความเข้าใจ ฉัน ต้องเริ่มนับหนึ่งอีกครั้ง จะอยากทำหรือไม่อยาก แต่ฉันจะอยู่ให้ได้
แกทำแบบนี้ได้ไง ทำไมเอากระเทยมาเป็นเมีย พ่อครับ แต่ผมรักเขานะครับ ไปไปไป พ่อไม่พ่อไม่เข้าใจผมเลยอะ พ่อครับ พ่อครับ ไป
ถึงเวลาต้องเรียนรู้
เราอยู่ได้จริง ๆ ไม่เป็นไร
ใช่ไหม ไม่นานก็รู้จะผ่านมันไปยังไง ถึง
รอใบขับขี่มารอใบขับขี่พี่น้องถ่ายเบิ่งส่ำนี้แหละ ถ่ายเบิ่งหลายบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวได้ใบใบขับขี่แล้วสิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
พี่น้อง ได้ละ พิชิตอุดรเทพศิริวงศ์พี่น้อง เข้าไปเมื่อเช้านี่สิบโมงครึ่งพี่น้องรวมๆแล้วนี่ เที่ยงครึ่ง โอ้หลายชั่วโมงอยู่พี่น้อง สองชั่วโมงกว่าๆพี่น้อง ไปรอทาว นี่ ดีใจหลายพี่น้อง มันอยู่ไทยเศร้ากว่าปีเลยสิบแปด สิบเก้าปีเศร้าปีแล้วมั้งท่วมได้ใบขับขี่พี่น้องเลย ดีใจ ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเลย คันผู้ใดอยากเฮ็ดบ่ยากพี่น้อง คอมเมนต์ข่อยมาก็ได้ มาสอบถามข่อยเดี๋ยวคลิปหน้าข่อยสิ เฮ็ดคลิปบอก วิธีสมัคร การเฮ็ดใบขับขี่สมัครแนวใดเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวสิบอก คือขั้นตอนนี้ให้เบิ่งตอนไปเอาใบขับขี่เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าได้แล้ว ดีใจหลายพี่น้องดีใจหลาย การขับขี่รถขี่ลาเฮาก็ปลอดภัยตำรวจตำรวจก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้พี่น้อง ถือว่าภูมิใจหลายพี่น้อง คันผู้ใดอยากเฮ็ดใบขับขี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นคนลาวคือกัน เฮาบ่ทิ่มกันเนาะพี่น้อง อยากรู้จักวิธีการเฮ็ดการสมัครแนวใด คอมเมนต์เข้ามาเด้อ เดี๋ยวข้อยสิสอนคลิปหน้าข้อยสิสอนวิธีการสมัครเฮ็ดแนวใด ไปขออิหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบ ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นใบขับขี่ไทยเนาะ
อ่านี่ใบขับขี่ไทย สบายดี